เสร็จแล้วจ้า เป็นยังไงคะปิ้งตับของแม่น้อยเห็นบ่คะ ง่ายๆสไตล์แม่ใหญ่น้อย อร่อยชัวร์ไม่ม้วนนิ่ม เดี๋ยวจะกัดให้ดูเด้อ มันน่ากินจริงไหม นี่เด้อ อืม นุ่ม เด้ง ไม่เหนียวนะจ๊ะ ลองไปทำดูเด้อ จะแซ่บบ่พี่น้อง ปิ้งตับงัวค่ะพี่น้อง ปิ้งตับวัวยั่วๆเลยบ่กินยาก พริกป่นน้ำปลาบีบบักนาวจบพ่อใหญ่กำลังสิเฮ็ดกับข้าวกินคือกันนางบ่สบายนะคะนางปวดแข้ว นางไปเฮ็ดแข้วมานางได้กินของนิ่มๆไปเฮาบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง อาหารของเรามันน่ากินน่ากินนะคะ เนี่ยไปกินข้าวคลุกพริกป่นน้ำปลาก็อร่อยแล้ว จักหน่อยนี่กินข้าวส้นกันอีกแล้วพริกป่นโหยพริกน้ำปลาโรยคลุกคลุกแซ่บเด้อสิบอกให้เคยกินบ่แบบนี้อืมแสงไฟอาจจะไม่ได้นะจ๊ะอืมรสนุ่มเด้งกรึบกรึบพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายอืมกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บไปอีกแบบกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บไปอีกแบบ น้ำข้นปิ้งบ่เป็นนี่มันจะบ่แซ่บเด้อจ้ะมันจะแข็งกระด้าง อันนี้ง่าย นุ่ม กรอบกรึบๆอยู่พี่น้อง แบบ เพิ่งกินอันนั้น ซุปถั่ว กับทอดฮอทดอก ห้องท้องกันพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหลายแนว เมี้ยนบ้าน เมี้ยนบ้านแล้วก็ไปซื้อกับข้าวกับพ่อใหญ่ ไปแดกไปแบกของให้เพิ่น บัดนี้ก็เลย ให้เพิ่นน่ะซื้อ ซื้อบัตรรถเมล์ให้ว่ามันรายเดือนบัดนี้ ซื้ออีกแบบนึงแบบเติมเงิน เติมเงินใส่บัตรเวลาไปกะจ่ายแต่ละเทื่อผ่านบัตรเอา เฮาบ่ได้ไปซุมื้อ เพิ่นเติมเงินไว้ให้สองร้อยห้าสิบในบัตรน่ะ หาอยากไปจังหวัดหาอยากไปในเมืองเนาะ พอดีเพิ่นสิ เพิ่นไปหม้องที่ว่าซื้อบัตรรถเมล์น่ะเพิ่นเอา เขาเอิ้นหยัง เอาบิลค่าเฮ็ดแข้วไปเบิกเงิน ก็เลยได้โอกาส จากนั้นก็ไปทิ้งขยะ พ่อใหญ่เพิ่นการ ซื้อของขวัญวันเกิดให้ลูกเขย แต่บ่ได้ไปงานเขาดอก วังแรกน่ะโทรให้เขามาเอาอยู่หน้าบ้านบ่ไป บ่ให้เขาเข้าบ้านพร้อม เอามาอย่าคอยเดาใจคนผิด ปกติสิกินฟังตรงข้าม มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวที่หลังแม่น้อยเพิ่นสิต้องใส่ไมโครเวฟแม่น้อยขี้คร้านลบหน้าลบหลังให้เพิ่น นึกว่าเพิ่นสิกินหม้องนี้ ก็เตรียมสถานที่ให้ เพิ่นผัดหอบกลับไปกินอยู่ห้องรับแขกเพิ่นนี่ เดาใจผิด นะพอใต้อีฟิล์มอ่ะ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง ข้าวคลุกพริกป่นน้ำปลาผงชูรสบีบบักนาว แซ่บแท้แซ่บว้าท่านผู้ชมเลย ตับก็แซ่บพอดีมัก บ่จืดบ่เค็มพอดีกิน จากนั้นล่ะค่ะสต็อปเปอร์แฟลกค่ะ ให้เพิ่นปิดพัดลมให้มันดังกว่า แม่น้อยบ่ได้ทิ้งปังปอนเด้อค่ะเด้อ ยังโทรหายังคุยกันอยู่จ้า ยังดูแลอยู่ ถามสารทุกข์ดิบกับลูกอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็สิยุ่งๆยากๆแน่ แล้วการแต่งบ้านซื้อของ นอกจาก การนอน กับเวลาเมืองไทยมันต่างกันพี่น้องมันเลยเห็นมันหน่อยเมื่อย ตื่นยามคืน พอลูกโทรมาเปิดกล้องสั่งให้เขาติดนั่นติดนี่ในห้องเนาะอันใดดีอันใดบ่ดีก็แก้ไขจังซี่นะคะ มันละนอนบ่อิ่ม อีกก็สิกลัวๆพุ่นล่ะจังสิแล้ว มาลุ้นเบิ่งว่า จะได้เข้าไปอยู่ก่อนวันเกิดแม่น้อยบ่นะคะ เพราะว่ามันเกิดการคลาดเคลื่อน ตรง เขาเอาของมาแล้วบัดนี้ บางมื้อมันก็เอาขึ้นนิติบ่ได้เพราะนิติเขาปิด มันก็เลยได้เฮาแบบ ซ่าไปนำ บางอย่างของที่เฮาไปซื้อน่ะ เฮาซื้อปั๊บมันบ่ได้โลดพี่น้อง ต้องรอคิวส่งอืม เรื่องของเรื่องอะ มันก็เลยช้าตื้มเข้าไปอีก ผู้ใดที่ติดตามแม่น้อยมาตั้งแต่ แรกๆหรือว่า นานมาสมควรแม่น้อยสิเว้าตลอด ว่าแม่น้อยสิให้อนาคตลูกให้ความมั่นคงลูก พยายามสู้ พยายามบืน พยายามเก็บ เก็บหอมรอมริบ เพื่อให้มื้อนั้นมันมาถึงว่าบุญบาปกันบ่ไปเมืองไทยบ่ไปหาลูกบ่อยนั่นมันได้แต่โดนแล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่าคนเฮา มันต้องให้ความสุขตัวเองบ้างนะคะบ่แม่นว่าสิ ตั้งใจเช่นนี้ก็สิตั้งใจเฮ็ดนี่เฮาต้องมีพลังค่ะเฮาต้องให้ความสุขเฮาต้องชาร์จแบตเตอรี่เฮานำ หลังจาก ให้ความมั่นคงกับเจ้าของในอนาคตแล้วก็บีบีแล้วเนี่ย แม่น้อยสิให้ความมั่นคงปังปอนแน่นอน แต่ยังบ่บอกว่าคืออะไร แบบใด ถ้าบอกก่อน มันบ่น่าติดตาม เหมือนหนังสือแหละ ถ้าเฮาเรื่องเล่าถ้าเฮาเว้าเรื่องเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วก็สิฮู้ตอนจบมันก็สิบ่น่าเบิ่งแม่นบ่ ต้องติดตามตอนต่อไป อย่ามาคิดว่าค่อยไม่ดูแลลูกนะอย่าคิดว่าค่อยเอาตัวรอดสองคนแม่ลูกนะจ๊ะค่อยมีลูกสองคนนะจ๊ะไม่ใช่ค่อยกับบีบีคนแค่สองคนทั้งหมดก้อยน่ะมีกันสามคนนะคะ อย่าเพิ่งเม้นก่อนแต่ว่ามันได้ลบไปแล้วล่ะค่ะคอมเมนต์ อย่าหูก่อน อย่าหูก่อนคนคนคนใส่ชีวิต คิดจะเอาแต่ตัวรอดคนเดียวเหรอเห็นปะ เอาจริงๆนี่ข่อยว่ามันคนเห็นแก่ตัวได้แต่ว่ามันต้องรอโอกาส โอกาสมันก็มาถึงแล้วก็ได้เฮ็ดก็เฮ็ดนะคะ บีบีนะแม่น้อยบ่ได้ไปบีบีกับปังปันเนี่ยแม่น้อยไปนอนแม่น้อยบ่ได้ไปนอนกอดข้างฝาแล้วมีลูกเลยค่ะ อย่าลืมว่ามันต้องมีผู้ผสมกันมันจังสิมีน้ำเชื้อออกมา ดังนั้นเขามีพอ มันต้อง ต้องเข้าใจด้วยค่ะ แต่ แม่น้อยบ่แตะต้องดอกส่วนของเขาก็คือส่วนของเขา ส่วนของข่อยข่อยดูแลลูกในลักษณะนี้ก็คือส่วนของข่อย ข่อยมีความประกัน อนาคตให้ลูกทั้งสองคนนั่นแหละค่ะทั้งตัวเอง เดี๋ยวสิเฉลยไปเรื่อยๆ ไม่นานเกินรอ อย่างที่แม่น้อยเคยบอกว่า ถ้าแม่น้อยเซ็ตอีหยังเนี่ยแม่น้อยต้องคิดแล้วว่า ถ้าเราทำอันนี้ ส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้จะขาดหายไปไหม ถ้าห้ามอยู่เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม สิขาดหายไปบ่หรือเข้าไปยืนอยู่เลขสองเลขหนึ่งกับเลขสาม สิขาดหายไปบ่ แม่น้อยจะต้องประคองทั้งสามอย่างไปพร้อมกันค่ะ อย่างการ <coughs> อย่างการซื้ออพาร์ตเมนต์แล้วก็ซื้อของเข้าบ้านเขาอย่างนี้ แม่น้อยคำนวณแล้วเด้ กูมีเงินเท่านี้ และตรงนี้กูสามารถเฮ็ดตรงนี้ได้เท่านี้ แล้วในระหว่างที่เฮาใช้ชีวิตในระหว่างปัจจุบันเนี่ยอนาคตเนี่ยเฮาบ่ฮู้มันบ่ ปัจจุบันเฮาก็อยู่ไปได้เรื่อยๆอยู่แต่ว่าอนาคต หาลูกผู้นึงป่วยหาลูกผู้นึงเป็นหยังสิเอาเงินไสแล่นต่ำ ถูกบ่ หรือว่ามีความจำเป็นอิหยังเกิดขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าเอาเงินไปทุ่มลงในเฮือนเบิด เจ้าบ่ได้กันเพื่ออนาคตหรือความผิดพลาดเลยเจ้าสิเอาแค่ปัจจุบัน แม่น้อยบ่เป็นคนจังซั่นค่ะ แต่ก่อนแม่น้อยเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดถึงอนาคตหรอกกูอยากทำอะไรกูทำพอถึงวันอนาคตน่ะเฮ็ดมื้อนี้แล้วมื้ออื่นมามีปัญหาก็แก้บ่ได้ เดี๋ยวนี้มาอยู่สวีเดนน่ะมันได้บทเรียนจากพ่อใหญ่หลายยังว่า มาฉลาดตอนมาอยู่นี่แหละในการใช้ชีวิตใช้เงินนี่แหละ ดังนั้นที่ไม่ได้ซื้อบ้านหรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน นั่นหมายถึงว่าไม่เดือดร้อน หมายเลขหนึ่งกำลังเฮ็ดอยู่หมายเลขสองหมายเลขสามบ่เดือดร้อนหมายถึงว่าข่อย support ตัวข่อยไว้นำ support ลูกสองคนไปต่างหากไอ้เงินที่ซื้อบ้านข่อยก็แยกมาต่างหากเงินมันแยกเป็นกระเป๋ากระเป๋าพี่น้อง แม่น้อยต้องเบิ่งกำลังเจ้าของว่ามันซื้อแบบ แบบนี้นะ บ่เฮ็ดอิหยังเกินตัว เอาเท่าที่ตัวเองไหว แล้วก็ไม่ดิ้นเกินไป แบบอยู่แบบหลวมๆ บ่สูงไป บ่ต่ำไป อยู่ระหว่างสี่ห้าหกหรือว่าเจ็ดจังซี่นะ อย่าฟ้าวคิดแทน เข้าใจว่าหวังดี แต่ถ้าหวังดีนี่เจ้าต้อง เจ้าต้องรู้ว่าข่อยเฮ็ดอีหยังในอนาคตข่อยได้เตรียมอีหยังไว้เพื่อลูกเพื่อเต้าบ่ข่อยได้วางแผนข่อยได้เว้ามาตลอดเว้ามาเสมอ บ่แม่นว่าข่อยสิเอาตัวรอดแม่กับบีบีแล้วปังปอนสิบ่มีแนมบ่เห็นอนาคตของเจ้าของ เฮาต้องเบิ่ง สุขภาพเบิ่งการใช้ชีวิต นำค่ะ เออผู้หนึ่งสิไปจังหนึ่งผู้หนึ่งสิไปจังหนึ่ง เฮาเนี่ยสิไปจังหนึ่ง มีแน่นอน ผู้ที่เม่นน่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งพาค่อยกินมาม่า ปนแก้ว สารพัดอย่างที่ข่อยเฮ็ดกับข้าวไว้นี่ยังกินสู่พี่น้องมาให้ได้เบิด อย่าฟ้าวพาเขากินมาม่าหรือดราม่าอย่าฟ้าว คนเฮาต้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวข่อยไปซื้อบ้านอยู่ต่างจังหวัดไผสิไปอยู่ บางส่วนก็ต้องมีคนดูแล บีบีเขาวัยหนุ่มสาว เขาทำมาหากินกรุงเทพสิไปซื้อต่างจังหวัดแล้วก็เช่าบ้านอยู่บ่ แล้วบ้านต่างจังหวัดเด้ให้ไผอยู่ ให้ปวกที่อยู่พี่น้อง เขาก็ต้องซื้อในสิ่งที่เขาใส่ มันได้เว้ามาเสมอข่อยมีกันแค่สามคนค่ะ บ่มีผู้ใดมารับช่วงมรดกตกทอดข่อยมีกันแค่สามคน สิ้นปังปอนไปกะกุดสิ้นบีบีไปกะกุดสิ้นข่อยไปกะกุดจบ ดังนั้น เอาที่ใช้อยู่ได้พอบ่ต้องไปสะสมอะไรมากมายสะสมเงินไว้ หลังจากที่มีบ้าน ปัจจัยหาเฮาครบแล้วเฮาก็สะสมเงินไว้ น้อยหลายก็ได้ช่วยเหลือเฮายามจำเป็น หลังจาก ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จในบ้าน ลงตัวแล้วเรียบร้อย แม่น้อยสิออกมาบอกว่าแม่น้อยสิให้อีหยังหรือสิสร้างอนาคตหยังให้ปังปอนบัดนี้เรามารอดูชมกันนะคะ คนที่ติดตามแม่ใหญ่น้อย เข้าใจแม่ใหญ่น้อยก็หลายมันก็สิมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือสองเปอร์เซ็นต์บางที่อาจสิเบิ่งอยู่แต่ก็ อยากมิ่นน่ะอยากมิ่น ถามว่ามันได้อยู่แต่ว่าถ้าบ่โอเคมันก็ลบออกค่ะ ลบออกหมายถึงหยังบางที่ก็บ่อยากให้มันมีดราม่าในคอมเมนต์นะ บ่แม่นเว้าบ่ได้เว้าได้ค่ะ แต่ว่าคันมันถูกต้อง แต่อันนี้อย่าฟ้าวคึดแทนข่อย อย่าคิดว่าข่อยเอาตัวรอดกันสองคน เจ้าถ้าเบิ่งต่อไป ก็คงสิบ่ต้องเว้าย้อนหลังว่าชีวิตข่อยใช้จั่งใดกินจั่งใดอยู่จั่งใดข่อยเก็บเงินแบบใดข่อยจั่งมีเฮ็ดให้ลูกข่อยได้ โดยที่ข่อยบ่ได้เอาเงินจากผัวฝรั่งเลยจักบาท ไม่ได้ใช้เงินเขาเลยสักสลึง ทุกวันนี้อยู่ก็บ่ได้ใช้เงินเขา มีบางครั้งที่ว่าไปซื้อเขาแม่นเงินเขาอยู่ แต่ถ้าสิเว้าแบบว่า ขอเอานั่นนี่บ่มีทาง เพราะว่าหนึ่งก็บ่อยากขอคันบ่อีหลีเติบสองแม่นเฮาบ่ได้จากเขาก็ซ้ำเฮาได้จากเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาบอกเฮาแล้วว่าคันอยากได้อีหยังดูแลลูกหรืออีหยังก็แล้วแต่ให้เฮ็ดงานแล้วเก็บเงินเอาเอง แล้วเอาเงินตัวนั้นน่ะ ดูแลลูก จัดการกับลูกเอาเอง ส่วนเมียน้อยเนี่ยกับข้าวกับน้ำเขาดูแลได้เอ่อความเป็นอยู่กินอยู่หรืออีหยังจังซี้เขาดูแลได้ แต่ว่าคันสิเฮ็ดพิเศษเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายมานั่งเลี้ยงลูกเหมือนเราเด้ ลูกเขาในสิบแปดปีก็คือจบเด้พี่น้องเขาบ่ได้มานั่งว่าโอ๊ยอันนั้นอันนี้แล้วมานั่งเลี้ยงหลานต่อเด้บ่ถ้าว่าเขาไปหาลูกก็ไปเยี่ยมไปกินกาแฟกาแฟบ่ได้เอาเงินยืนให้กันบ่ได้ว่าค่าเช่าบ้านบ่มีค่าผ่อนรถบ่มีบ้านสิถูกยึดแล้วสิถูกยึดเขาก็ยืนเบิ่งซื่อๆได้จ้ะธรรมเนียมฝรั่งเขาบ่ได้มาอันเลี้ยงกันไปจนตายมีเมียแล้วมีลูกแล้วมีหลานแล้วก็แม่นเฮามันคนละประเพณีมันคนละวัฒนธรรมมันถือการปลูกฝังมาคนละอย่างค่ะแต่โชคดีตรงที่พ่อใหญ่เราก็บ่ได้วุ่นวายข่อยสิเอาเฮ็ดหยังอยู่ในเมืองไทยข่อยสิไปเที่ยวก็เรื่องของข่อยเงินของเจ้าเจ้าอยากทำอะไรก็ทำถ้าเจ้าอยากมีเยอะเจ้าก็ประหยัดเอาถ้าเจ้าไม่อยากมีเยอะเจ้าก็ซื้อฟุ่มเฟือยไปเลยแล้วบอกแค่นั้นอืมก็ดีใจภูมิใจอยู่เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดงานหลายตามที่พี่น้องว่ามันน้อยก็เฮ็ดงานแค่เฮ็ดแล้วก็มีปัญหาเฮ็ดแล้วก็ป่วยเห็นบ่เฮ็ดแล้วก็ถือโกงแล้วก็นู่นนี่นั่นตลอดชีวิตข่อยบ่ได้ราบเรียบแต่ข่อยก็สามารถเก็บเงินเฮ็ดได้ขนาดนี้บ่แม่นย้องเจ้าของดอกพี่น้องอดทนอดกลั้นมากกว่าสิมีมื้อนี้ได้ก็เติบนึงอยู่นะคะเอาละค่ะไว้แค่นี้ก่อนกินข้าวอิ่มแล้วแล้วคลิปหน้าก็มาคุยกันคือเก่าล่ะบ่ต้องซีเรียสเพียงแต่ว่าเอามาเว้าสู่ฟังอย่าฟ้าวคึดแทนนะคะอย่าฟ้าวคึดแทนเบิ่งไปค่ะคันคุณอยากรู้คุณต้องเบิ่งถ้าคุณบ่เบิ่งล่ะคุณก็พลาดในสิ่งที่คุณคิดว่าฉันไม่ทำฉันไม่นั่นไม่นี่คุณต้องดูสิแล้วคุณจะรู้ว่าฉันทำอะไรเนาะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ